เอาบ่ อ่าสวัสดีครับผมวันนี้มาอยู่นะผมรับช่างเริ่มร้านนัดไรซิ่งอ่ามีออนิวนะครับออนิวคันนี้มาโดยอาการเหยียบคาดแล้วเขาเกียร์ไว้นะครับแต่เช็คเบื้องต้นแล้วคาดมีอาการฝืดเหมือนปั๊มบนจะเสียนะครับมาเบิ่งกัน อ่า นี่ครับ คาดจมนะครับคาดจมแล้วฝืด อืมบ่เด้งครับนะครับ นี่ นะฮะ ฝืดนะครับปกติมันสีบ่ฝืดปานนี้นะครับปกติจะคล้ายๆเบรกนะครับเบรกขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมา อันนี้แบบ ฝืด แข็งนะครับอ่าเดี๋ยวจะลองถอดปั๊มบนมาเช็คก่อนครับว่ามันเป็นที่ปั๊มบนหรือเปล่าโอเคครับ
อ่านี่ครับ อาการเบื้องต้นก็คือถอดปั๊มบนออกมาเช็คนะครับ อืม ปั๊มบนลูกสูบข้าง อ่านี่คือมันผิดปกตินะครับ แข็งเลยล่ะปกติมันจะ มันจะยุบได้ แต่ ตัวนี้ยุบได้อยู่ครับแต่ว่าข้างๆอืม ข้างเลยกดเข้าไป ลูกสูบข้างนะครับโอเคเดี๋ยวจะลองเปลี่ยนปั๊มบนก่อนนะครับ
อ่าครับผมลูกค้าครับเปลี่ยนเป็น อ่าตัวนี้นะครับของ Isuzu นะครับปั๊มบนนี่ ของ Isuzu แท้เลยนะครับนี่ อ่าแล้วก็เพิ่มเติมนะครับมีเปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำอ่าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องพร้อมกล้องนะครับ แต่ก็ตัวนี้ตัวนี้คือตัวเก่าครับที่ว่าเขาว่ามันพังนะครับ อ่านี่คือมันเสียนะครับนี่ นี่ทำมันดีสีเป็นจังซี่ ครับที่คุมเขายังยากนิดนึง อ่าคือสูบสูบมันดีนะครับแต่ตัวนั้นตัวนี้คือสูบสูบติดอ่าโอเคครับได้ทำการเปลี่ยนตัวตัวนี้ก่อนแล้วก็ลองยำคาดเบิ่งก่อนนะครับ อ๋อน้ำมันเครื่องเป็นของ ลากแฮมนะครับ C เฮ้ยหา ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับอันนี้อ่าก็จะทำการเปลี่ยนความกล้องนะครับ
อ่ะหลังจากเอาน้ำมันเครื่องเก่าออกให้เบิดนะครับ ก็จะทำการเติมน้ำมันใหม่เข้าไปนะครับผม
อ่านะครับเซตเป็นที่เรียบร้อยอ่าติดตั้ง เปลี่ยนปั๊มคลัตช์บนนะครับ ปั๊มคลัตช์บน อ่าของเดิมมาลูกสูบติดนะครับปั๊มติด อ่าเข้าเกียร์ได้ปกตินะครับเดี๋ยวมาเบิ่ง อืม เข้าเกียร์ได้ปกตินะครับ อืมโอเคนะครับผม อ่าออกไปลองแล้วเรียบร้อยนะครับเมื่อกี้ อ่ามือเสาเลยไปลากมาแต่เสานะครับ คลัตช์ คลัตช์จมเข้าเกียร์บ่ได้ ทำการแก้ไขแล้วเรียบร้อยนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง อ่าของดักแฮมนะครับเพิ่มเติม อ่าเดี๋ยวจะเช็คระดับน้ำมันเครื่องนะครับเดี๋ยวจะส่งงานเลย ไป
ครับผมหลังจากที่เติมน้ำมันเครื่องเข้าไปแล้วนะครับก็ที่สตาร์ทรันเครื่องไว้เนี่ยประมาณห้านาทีนะครับก็จะลองเช็คเบิ่ง ว่ามันตรงระดับบ่อ่าระดับนี้ครับ อืม อ่ามาตรฐานเลยนะครับ อ่าที่ที่เก็บส่งงานลูกค้านะครับคันนี้ก็ ถ้ารถไฟมีปัญหานะครับ เขามาเองบ่ได้ทางร้านเราก็มีบริการลากรถนะครับลากก็สิบ่แม่นรถสไลด์รถหยังครับ ไปลากมานี่ละอ่าคันนี้ก็ปั๊มคลัตช์บนนะครับพังก็เลยไปลากมา อ่าก็รถเป็นที่ร้อยนะครับเปลี่ยนเปลี่ยนคลัตช์เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนปั๊มคลัตช์เปลี่ยนน้ำมันเครื่องก็ อ่านะครับกับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับร้านนัดอะไหล่ซิ่งอ่ารถเสียอยู่ไกลอยู่อยู่ไกลอยู่ไกลก็ไปอ่าต้องแต่ว่าขอเวลานิดนึงเบิ่งเวลานำๆนะแต่เลิกแข่งก็ไปให้บ่ได้ อ่านะครับขอบคุณครับผมที่ติดตาม